สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี มังกรแม่ธาตุดินนะคะ กับคำว่ารอนะ นานเท่าไรก็รอ รอคนรักเก่า จะรอ ทำไมเพื่ออะไร แล้วคนรักใหม่มีไหมนะคะ มาวางแผนกันค่ะ งานเงินรักและเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พอสังเขปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันทุกวันนะคะ เริ่มกันที่ราศีมังกรค่ะ นะ เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรหนา ฉันจะได้เจอ มาดูสถานการณ์ของเพื่อนๆ ชาวราศีมังกร เดือนกันยายนค่ะ กัมมะค่ะ อยู่กับงานแล้วค่ะ อยู่กับปัจจุบันกรรม การงานอาชีพค่ะ การลงทุนค่ะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วยเหตุและผลนะคะ สอบแข่งขันรับราชการนี่ก็ได้รับบรรจุนะคะ รู้แจ้งสัจธรรมความจริงแล้วนะคะ เดินทางมาหลายถิ่นที่แล้วนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ ประสบการณ์นี้ก็รู้แจ้งของความจริงของชีวิตนะคะ ตนเอง มฤตยูลี้ลับเร้นลับเนี่ย เรื่องราวของ คนรักเก่า นะ มีสิ่งลี้ลับนะคะ ผูกพันกันลาภผลเนี่ย ไม่รอแล้วค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนะ ที่ไม่รอเพราะว่ารู้ลึกลับเร้นลับเขามีกิ๊กแล้วนะคะ ราชินีพระจันทร์มีคู่แล้วค่ะ นำพลังความคิดมากคิดเยอะนะ อดีตจบไปแล้วไม่คิดแล้วค่ะ เพราะล่วงรู้ความรักแล้ว ท่านกาลเวลาขอข้าขึ้นฝั่งขนนได้ไหม ข้าผู้ซื่อสัตย์ยุติธรรม เชิญท่านผู้ซื่อสัตย์ขึ้นฝั่งโน้นได้เลย นะ ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะมีบุญบารมีเก่านะคะ ได้ลาภนะ ลาภนี้ก็ทำให้ท่าน รอด จากคนรักเก่า เพราะท่านนั้นเป็นหนึ่งนะ ต้องยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ อีพรหมวิหารธรรมวางเฉยอุเบกขา รอดมาได้ก็เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถแก้ไขได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือใช้พรหมวิหารธรรม ใจดีมีเมตตาที่ตนเองนะก็ได้พบว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ พบแล้วก็จากไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย ก็ไปตั้งหลักใหม่เริ่มต้นใหม่ รู้คุณค่าของตนเอง วางเฉยอุเบกขาแล้วนะคะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ การงานนี้นะ การลงทุนด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ อืม ก็ไปศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะ ถ้าไม่ยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียว ก็ นะ ทุกสิ่งมา ก็เพื่อจากไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ อุปสรรคปัญหาเนี่ย ไปพบกับคนรักเก่าเขามีคู่แล้ว เขามีกิ๊กแล้วค่ะ ไม่ชัดเจน รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที ดูอีกฝ่ายหนึ่งอะ คนรักเก่า เธอก็รู้ดีเต็มอก นี่เขาคนนี้ก็ ขยายผลการงานนะ การเงินออกไปเรื่อยนะคะ ขยันค่ะ ไม่จนค่ะ งานชำนาญ ก็มีบุตรหลานบริวารแล้วนะคะ แล้วคล่องว่องไวกับการงานนะ มีคู่แล้วค่ะ เขาคนนี้เป็นคนไกลค่ะ คนเก่าของชาวมังกรนะ ก็มีคู่แล้วค่ะ คนสวยคนหล่อนะคะ มีคู่แล้วก็มีเจ้าของแล้ว แต่งงานแล้วด้วยนะ คนไกลค่ะ มีคู่ผูกพันแล้ว มีความรักก็ไม่แห้งแล้ง มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมาย รักเผื่อเลือกนั้น ก็เลือกแล้ว หนึ่งนะ ตกหลุมรักก็ได้แต่งงานแล้ว คนรักสบายนะ เป็นคนสวยคนหล่อแล้ว มีคู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้ว เป็นสายเปย์ ชอบทำงานบุญงานกุศล ใจดีใจบุญสุนทานนะ ชีวิตการเงินลงตัวแล้วค่ะ พร้อมกับความรักมีคู่แล้วนะคะ นะ คนไกลค่ะ มีคู่แล้ว อืม มีเจ้าของแล้วค่ะ ไม่เปิดเผยสถานะให้ใครได้ล่วงรู้ว่ามีคู่แล้วค่ะ นะ อันนี้ก็ คิดถึงเพื่อนเก่านะ ห่างไกลก็คือ ชาวมังกรนะ คนเก่า ไม่ต้องไปรอนะคะ ไม่ชัดเจนค่ะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังนะแล้วก็เลือกคนรักที่ให้ชีวิตสุขสบายค่ะ เธอสั่งให้รอฉันก็รออย่างมีจุดหมายไม่รอแล้วนะคะ มีคู่แล้วค่ะแต่ก็คิดถึงชาวมังกร คนรักใหม่นะคะเป็นยังไงบ้าง อืมคนรักใหม่นี่ก็ขยันนะ ขยันหาการเงินรายได้นะคะ โชคดีจากความขยันนั้นเอ๊ะ ก็ต้องวางแผนนะ ใช้จริตมัญญายั่วยวนให้หลงไหลให้ลุ่มหลงนะนี่ก็ไปตกอยู่ใต้อำนาจของความอยากได้อยากมีอยากเป็นพยายามอยู่ค่ะ นะ เอ้ยไปหมายปอง สิ่งที่ไม่ใช่ของตนเองนะคือความอยากนะ ข้าข่มกั้นกิเลสตัณหาได้เนี่ยข่มไม่ได้ยังส่องอยู่ค่ะปรารถนาอยู่นะคะ ปรารถนาว่าของเขาจะมาเป็นของตนเองนะคะ ติดต่อกับคู่คนไกลคู่ที่มีอยู่ก็ไม่รู้เรื่องคู่อยู่ไกลก็ไม่รู้เรื่องก็ได้ผิดหวังนะคะ อดทนได้รอคอยได้รักที่เสียสละนะ ก็ วางเฉย ปล่อยวันเวลาให้ผ่านพ้นไป อืมแล้วแล้วก็ปลีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวก คนไกลค่ะ การงานอาชีพก็ได้เป็นนายแพทย์เป็นหมอยานะคะเยียวยาตนเองได้แล้วค่ะก็ปล่อยวาง ที่ดิ้นรนไขว่คว้ากิเลสตัณหา เป็นสตรีนารีชายผู้กำยำแข็งแรงนะผู้ทรงพลังปล่อยวันเวลาให้ผ่านพ้นไป เป็นท่านพี่ค่ะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะลาภผลที่หวังปรารถนาจะได้ อังคารครูท่านทักนะ ลาภใหญ่เนี่ย ปรารถนาการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงนะก็ต้องลงทุนกับคนไกลค่ะแต่ก็ ที่แสวงหานั้นถึงเวลา สิ่งใดในเราจะเท่าความสุขสงบไม่ดิ้นรนแล้วค่ะ นะ ท่านพี่เนี่ย ก็ มี บุตรหลานบริวารนะถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตก็มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค่ะ คนรักเก่าคนรักใหม่นะคะ รูปเธอตั้งอยู่หัวนอนและใต้หมอนก็มีอีกหนึ่งใบ มาดูค่ะ ว่า ยังจะรออีกไหมชาวมังกรนะ แนวโน้มค่ะ เริ่มต้นค่ะทำมาค้าขายมีลาภผลฟลุกเข้ามา ขยายการงานออกไปมั่งคั่งดีกว่านะ ขยายผลออกไปก็ มั่นคงนะคะเสาในเรือนเสา The World นะเรื่องราวของเนื้อคู่เนี่ยนะ มาทับลัคนานะสามสิบปีจึงจะวนมาใหม่ ชาวมังกรผู้เข้มแข็งสร้างโลกใบใหม่ของตนเองและไม่ประมาทมีเทวดานางฟ้า คุ้มครองนะคะนะ อยู่ไหนได้ไกลก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวแคล้วคลาดค่ะเนื้อคู่เนี่ยวนมาเจอกันนะก็ เริ่มต้นทำมาค้าขาย สบายแล้วนะดูผู้คนรายล้อมแวดล้อมเขาทำอะไรนะพักฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็ลุกขึ้นมา ติดต่อค้าขายต่อไปนะ สติปัญญาดีสมองดีนะก็ มีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินของตนเองขยายผลออกไป ทำการค้านะพยายามต่อไปนะ เป็นคนขยันนะคะ ขยันหางานสู้งานนะไปที่การงานค่ะ ไม่รอแล้วค่ะ Innocent ร่าเริงสดใสนะคะเหมือนเด็กน้อยบริสุทธิ์ไร้เดียงสา Compassion กลมเกลียวปองดองนะเมตตาสงสารที่ตนเองก่อนเออล้นออกมานะคะ เป็นผู้มีจิตวิญญาณนะความเป็นมนุษย์ที่เติมเต็มนะคะชาวมังกร เออล้นออกไปก็สงสารญาติมิตรนะคะ นะ World นะหมุนมาเจอกันนะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะสามสิบปีต่อไปข้างหน้า Charity ใจบุญสุนทานนะคะ ใจดีใจบุญค่ะ เป็นผู้ อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะ อยู่กับงานค่ะ ชัยชนะที่ได้มาทำงานใหญ่ใจนิ่งค่ะชัยชนะพร้อมกับมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จกับงานค่ะ ไม่รอแล้วนะคะ ชาวมังกรนะไม่รอหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ เขามีเจ้าของแล้วนะ ไม่ต้องรอค่ะ ทำงานค่ะ